โอ้โหบรรยากาศเช้านี้ฮะ เปลี่ยนกลับมาแล้วฮะจากต่างจังหวัดนะกลับมาที่สัตหีบเราแล้ว เช้าๆดอกไม้สวยงามมากๆเลยเนี่ยเป็นดอกดาวกระจาย เมื่อคืนโดนฝนตกหนัก หน้าคว่ำกันเลย บรรยากาศริมคลองของเรา
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ สวัสดีกันที่สัตหีบฮะวันนี้ ก็กลับมาถึงเมื่อวานแล้วไป ต่างจังหวัดซะหลายวัน ไปใช้ชีวิตแบบ วิถีบ้านๆนะ ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง เป็นการเตรียมตัวนะเตรียมใจของเราอีก ไม่กี่ปีจะได้ไปอยู่แบบ วิถีแบบนั้น ไปเห็นแล้วมีความสุข เห็นที่นามีความสุขเห็นต้นไม้เห็นสระน้ำของเรานะ บรรยากาศ และความ สุขกับพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะอยู่ด้วยกัน มันสดชื่นฮะ ได้ไปรวมตัวรวมกับญาติๆนะ เซ่นไหว้บรรพบุรุษ เนี่ยก็เป็นวิถีของพวกเรานะ ที่ทุกคนก็จะต้อง เจอนะ ได้รวมหมู่ญาติๆกินข้าวด้วยกันโอ้มัน รู้สึกว่ามันสดชื่นจริงๆมีความสุขมากๆนะแทบจะไม่อยากกลับมาเลยนะ อยากใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นเลยนะ แต่ว่าภาระงานภาระหน้าที่ของเรายังมีอยู่นะ ต้อง มา จัดการให้เรียบร้อย มาดูน้ำที่นี่โอ้โห เนี่ยน้ำขึ้นเยอะเลยนะ ตลิ่ง เนี่ย ตรงขอบฝั่งนู้นน่ะขึ้นมาอีกประมาณสักฟุตหนึ่ง โอ้โหถือว่า ฝนตก ช่วงนี้ถือว่าหนักมากๆเมื่อคืนก็ตกหนักทีเดียว เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะ บรรยากาศยามเช้าริมคลอง ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ดอกกล้วยไม้ของน้าเล็กนี่ก็ มัน สดชื่นจริงๆนะเนี่ยออกดอกให้ชมตลอด มาชุดนี้3ช่อนะข้างล่างก็ยังมีดอกสวยๆสีม่วงชมพูนะของ ไมไกมายุมิ เนี่ยดู ดอก ดาวกระจายไม่ว่าจะเป็นสีชมพูหรือว่าสีเหลือง อะไรก็ได้ฮะสวยงามฮะ เนี่ยริมทางไปฝั่งนู้นก็มีดอกไม้สวยๆเยอะเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศริมคลองกันหน่อยว่า ในคลองเนี่ยน้ำขึ้นมาเยอะแค่ไหน ฟังเสียงกบเสียงเขียดเสียงเขียดร้องนะ ในธรรมชาติ ดูป่าตะเคียนเราก็โอ้โห ครึ้มเลยฮะนะสดชื่นเลย นี่ฮะน้ำ ดู ริมคลองฮะ จะขึ้นเสมอกับพื้นแล้ว ไม่ธรรมดาฮะเนี่ยน้ำปีนี้ ถือว่า มาแรงนะฝน ตกน้ำ ได้เยอะทีเดียว นี่แหละบ่อนี้ก็เป็นบ่อที่เราใช้ เก็บกักน้ำนะ ดูวิถี ธรรมชาติของที่นี่ ก็มี ผักผลไม้ต่างๆนะอยู่ตาม ริมคลอง เหมือนกับบ้านริมคลองเลยฮะเนี่ย ต้นขนุน นะต้น กล้วยมะพร้าว มะขาม พุทรา เนี่ยหาดูได้ยากนะพุทราบ้านเนี่ย ต้นมะตูมนะ มีหมดฮะที่นี่ น้ำของเราก็ถือว่าน้ำใสนะ ก็มองเห็นตัวปลาเนี่ยครับโอ้โห ปลาแรดตัวใหญ่นะน่าจะ3 โลประมาณนั้น นี่แหละความสุขของน้าเล็กได้อยู่กับธรรมชาติสัมผัสธรรมชาติ ในสิ่งที่เราชอบ ก่อนที่จะไปทำงานก็นี่แหละ จิบกาแฟชมธรรมชาติ บรรยากาศแบบนี้ แฟลตที่พักของเรา ริมคลองฝั่งนี้นี่ตรงสะพานข้ามตรงนี้นะ โอ้ยพี่น้อง นั่นเห็นไหม ธรรมชาติ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆบรรยากาศของชะโดยักษ์ เนี่ยกำลังสร้างรัง ตัวใหญ่มากเลยฮะนะ นู่นนะ เนี่ยได้เวลาที่เขาจะสร้างรังแล้ว เนี่ยมุมนี้ เดี๋ยวคอยติดตามน้าเล็กจะถ่ายเป็น เรื่องของชะโดสตอรี่นะ ให้ดูว่าเขาสร้างรังกันยังไง นี่แหละบรรยากาศที่นี่ มีหลากหลายมีธรรมชาติให้ชมแบบหลากหลายจริงๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็เก็บบรรยากาศธรรมชาติ ที่สัตหีบมาให้ชมกันนะบรรยากาศริมคลองบรรยากาศ สวนของเรานะ มีความสุขยามเช้า ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ